เห็นว่าพี่น้องเฮา พ่อสิ้นฤดูเก็บเกี่ยวแล้วมาเล็งเถอะเด้อพี่น้องมัน โอ้ยพ่อผู้ใหญ่นี่ก็
ครับครับสวัสดีครับพ่อกรครับผมครับสวัสดีครับท่านผู้ชม
ฝีมือแห้งเลยสวัสดีครับพ่อ ผมปล่อยคลิปลงไปเมื่อวานเมื่อก่อนนี่แหม เอาอีกแล้ว
ครับผม
โอ้เนาะ
มาใหม่นะครับ
พี่น้องเบิ่งรถเด้อจนว่าได้เฮียนหลังหนึ่งผุนเบิ่งนี่ผุนอยู่ไกลๆผุนเลย
ครับมาใหม่มาใหม่ บ้านน้อยครับบ้านน้อย
เออ โอ้ยเนาะบ่ด้อยเลยหลังใหญ่เลยครับพ่อ
เฮียน้อยเฮียน้อย เฮียน้อยครับ
อาดแม่นี่มาเขากลางดีนะครับว่า พุ่นล่ะ
สูงครับสูงร้อย
เขาขั้นสั่งเลยเด้อพี่น้อง
ครับ
สูงเท่าไหร่พ่อ
สูงร้อยสามสิบสอง
ใส่เอาวัดให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งแน่มะ
ร้อยสาม
ผมก็บ่ได้วัดดนแล้วล่ะพี่น้องอันนี้คือ วัดตามตาผมเด้อพ่อหันมา
อ่า
หันหันมาทางผมครับ
ครับผม
หันตัวเลขมา
ครับร้อยสามสิบประมาณครับร้อยสามสิบ
เออประมาณร้อยสามสิบเอ็ดสามสิบสามสิบเอ็ดครับพี่น้องวัดใส่กับนวลหลังเด้
ครับ ครับ
พี่น้องมาวัดอาจจะได้บ่คือผมเด้อแต่ว่าอันนี้คร่าวๆ
ครับเอ่อสำหรับมื้อนี้ก็เป็นราคาราคาโปรโมชั่นนะครับเด้อ
โปรโมชั่นที่พ่อ
ครับโปรโมชั่นพิเศษอ่า
มันโปรโมชั่นทุกคลิปเด้
<laughs> ราคาพิเศษพิเศษครับ
โอ้มีกำไรเก่าหน้าหลังให้กันล่ะพี่น้อง
สวยครับ
ควาย มีอาการติดสัตว์จักเทียไว้พ่อแม่นี่
เจ้าของเดิมเขาบอกว่าอาจจะท้องครับ
อาจจะท้อง
ครับ
โอ
แต่ว่าก็บ่บ่
้ ก็บ่ฮู้เนาะ
ครับ
อาจจะเด้อพี่น้องเด้อ
จะท้องครับ
อาจจะอาจจะเพราะว่าควายสายพัฒนาอยู่น้ำเลี้ยงน้ำฝูงเนาะพ่อเนาะไปเขาแก้วเด้อพี่น้อง
ครับ
นี่ เนี่ยเห็นบ่ไปเขาแก้วครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยไปเขาแก้วเด้อพี่น้องเด้อเขาขั้นสั่งกลางดีดีครับเมื่อกี้ผมวัดให้เด้อเด้อพี่น้องเด้อ
อ่าง่ายครับ ครับสูง
ร้อยสามสิบสามสิบเอ็ดนี่แหละพี่น้องเฮาพี่น้องมาวัดก็จะอาจจะบ่ได้คือผมเท่าใดอะพ่อ
บ้าน ไง อ่า กะว่าว่าอยู่สามสิบเก้าห้าร้อยครับ
สามสิบเก้า
ครับสามสิบเก้า
เอาขันแม่นว่าม่านลูกนี่ฟุกเลยเด้อนี่พี่น้องนี่
ครับ
แต่ว่าเจ้าของเพิ่นก็อาจจะเนาะพ่อ
ครับผม
สามสิบเก้าห้าร้อยโอ้
เอาไปเลี้ยงเอาไปพัฒนาครับกล้วยสองปีสองปีกว่าๆครับ
เดี๋ยวเบิ่งก่อนพี่น้องเฮาโอ้แม่อ้างสำเภาเลยเด้อนี่พี่น้องเฮาพุ่นล่ะ
ครับสองปีกว่าๆ
อ๋อสามสิบเก้าเนาะพ่อเนาะสามสิบเก้าห้าร้อยเนาะเรื่องเด้อพี่น้อง นี่ละขวัญหามเงินหามทองขวัญตกสวงนี่แม่เราจับเรื่องเด้นี่
สาย ครับคุณครับคุณตัวนี้คุณ
นี่ นี่ขวัญสองทางกับสองดอกนี่พี่น้องเฮา
ครับคุณครับเลี้ยงง่ายครับตัวนี้เชื่องครับ
ไปเขาแก้วทั้งสองข้างเลยนะครับผมสุดยอดเลยเด้อพี่น้องเฮาจับเรื่องเล็บม่วนดีดีครับ
เชื่องเชื่องครับตัวนี้ครับ ราคาเบาๆครับราคาพิเศษพิเศษ
สามสิบเก้าห้าร้อยเนาะพ่อเนาะ
เก้าห้าร้อยครับ
เอาโอเคครับ
ครับ
มามาเบิ้งแม่นี่
เป็นเบอร์หนึ่งนะครับเด้อ
อันนั้นเบอร์หนึ่งเนาะพ่อ
ครับเบอร์หนึ่ง
มาเบอร์สองบัดนี่เบอร์สองนี่วัดเบิ้งดูพ่อคือส่งสูงแท้
เอ่อเบอร์สองนี่ก็อยู่
เอาพ่อหันมาทางผมเด้อ
ครับผมครับ
หันมาทางผมเลยหันตัวเลขมาทางผมเข้าข้าวเด้อพี่น้องเด้อ
ครับข้าวครับ
เข้าข้าวหันตัวเลขมาครับพ่อ
อ่าครับ ก็อยู่ร้อยสามสิบคือกันครับ
ประมาณร้อยสามสิบแหละพี่น้องเฮา
ครับประมาณร้อยสามสิบสูงครับ
เออประมาณนี้เด้อพี่น้องเฮา
สูง
แม่นี่มีมูลาผสมบ่พ่อ
บ่มีครับ
บ่มีเนาะ
ครับบ่มี
ควายไทยเลยเนาะ
กล้วยสายอ่า พันธุ์ไทยอุทัยครับ
พันธุ์ไทยเลยเนาะครับ
สายอุทัยครับ
ตัวนี้สูงครับพี่น้องโอ้ยกำไรเป็นเปื้อนเลยนะครับผม
สายอุทัย
กำไรเก่าหน้าหลังเป็นเปื้อนเลยไม่จับได้บ่พ่อ
ไงครับสูงไงครับ จับได้ครับคุณครับ
จับได้เด้อพี่น้องเด้อป้าดขนเหี่ยวแห้ง
คุณเชื่องครับ ไงครับสองปีครับ
ควายอาบน้ำคลองบ่
ครับ
<laughs> อาบน้ำคลองนี่พี่น้องเขาสองปีมีอาการติดสัตว์ยังพ่อนี่
ก็เริ่มมีแล้วครับ
เริ่มมีแล้วเนาะ
เริ่มมี
มีขวัญหาบเงินหาบทองขวัญตกสวงคือกันครับพี่น้องตา ตาเยี่ยวครับพี่น้องเฮาแม่นี่ ป้าดมันดำครับเป็นมันดีแต่พ่อ เท่าไหร่ล่ะพ่อ
ครับก็สามสิบแปดห้าร้อยครับ
สามสิบแปดห้าร้อย
ราคาพิเศษแล้ว <laughs> ครับราคาเบาๆแล้วครับ
ห่วย โอ้ยพี่น้องเฮากำไรแหม่กำไรเก่าหน้าหลังเขางามแห้งครับ
ค่ายใหญ่ครับ
โอ้
พิเศษพิเศษแล้ว
มันพ่อเราจังใดล่ะแฟนเพจท่วงมาอยู่เด้เอามาย่ามใดก็เหมือดมาย่ามใดก็เหมือดนี่สิเอาเงินไปไว้ไสเขาเจ้าว่านั่นน่ะ เนาะโอ้ งามงามพี่น้องเฮาสูงเบอร์สามนี่เด้อพ่อวัดเบิ่ง
ครับเอ่อเอ่อ
เบอร์สามนี่วัดเบิ่งเท่าใดครับเนี่ย
สามนี่ก็ประมาณร้อยยี่สิบห้าครับ
ใส่ครับพ่อเอาวัดให้เบิ่งเนี่ยพี่น้องก็ว่าแต่ผมบ่วัดนะครับผมมันต้องเข้าทางพี่เด้พี่น้องมันยังสิบ่หลอกตา
อายุร้อยยี่สิบห้าครับประมาณ
เอาร้อยยี่สิบห้าเนาะเพราะว่าต่ำก็แม่นั่นเนาะ
ร้อยยี่สิบ ครับ
ต่ำก็แม่นั่นเด้อพี่น้องเด้อ
ตัวนี้หนึ่งครับ
ตัวนี้ก็กำไรเก่าหน้าหลังคือกันครับพี่น้องเฮาผุนมาเป็นเปื้อนเป็นเผือนเลยนะครับ ตัวนี้ก็มีมูล่าผสมบ่พ่อ
บ่มี
บ่มีเนาะ
ครับ
ควายไทยเลยเนาะ
ครับเป็นกล้วยไทยครับ
มาน้ำกันบ่นั่น
ครับเป็นกล้วยไทยครับสายอุทัยครับ
บ่มาน้ำกันบ่นั่น
ครับก็มาทางเดียวกัน
ทางเดียวกัน
ครับ
โอ้ยควายอาบน้ำคลองนี่พี่น้องเฮา
ก็ออกแดงครับ
<laughs> ป้าดำครับ
ครับ
นี่เลยควายเปลี่ยนขนซื่อดอกพ่อ
ครับ
โอ้ยพุ่นพี่น้องเฮากำไรเก่าหน้าหลังเลยนะครับผม
ก็ อยู่กับน้ำครับ
ปีกผีเสื้อเขาเต็มวงตาเลยครับกำไรเก่าหน้าหลังข้ออ่องกับข้าวมีขวัญหาบเงินหาบทอง คือกันนะครับผม มาจับแม่มาแม่มามา
เป็นกล้วยพันธุ์
เออ นี่ขวัญ
ไทยครับไทยแท้ครับ
ขวัญอ่าซ่องทางกะดอกหนึ่งนะครับผม ตาแป๋วนกเป็นน้ำเท่าใดครับพ่อเบอร์สามนี่
เอ่อเบอร์สามนี่ก็อยู่สามสิบแปดห้าร้อยครับคือกัน
สามสิบแปดห้าร้อยเอาผมถามมือนี้มีสี่สิบบ่พ่อ
บ่มีครับมื้อนี้บ่มีสี่สิบเด้อครับเด้อครับ
บ่มีเลยเนาะ สามสิบเลยเนาะ
ครับราคาถือว่าโปรโมชั่นแล้วครับ
โอ้เอาสุดยอดเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ สำหรับพี่น้องเฮาครับ
หนึ่งสองสามนี่เอาไปน้ำกันเด้อพี่น้องเด้องามให้เอา
ครับ
สามสิบแปดห้าร้อยเนาะพ่อเนาะเบอร์สามนี่เนาะเดี๋ยวเบิ้งไทยก็พี่น้องพุ่น สองสามนี่หางเง่าดำครับเลยเด้อพี่น้องพุ่นสองจิ้มได้นี่เบอร์สามนี่พุ่นล่ะ เบิ้งบันไทยตัวโอ้คักคักคักครับพี่น้องเฮาสวยงามเลย สามสิบแปดห้าร้อยคุยกันได้เนาะพ่อเนาะ
คุณครับ คุณเชื่องครับ ครับเลี้ยงง่ายครับ
ผมว่ามันพีกับน้องพุ่นละที่แรก <laughs> เบอร์สี่นี่ก็เอาเบอร์สี่นี่มาน้ำกันอีกว่าพ่อนี่
อยู่ในแนวเดียวกันครับ อยู่ใน
<laughs> มาในทางเดียวกันเนาะ
อยู่ในแนวเดียวครับ
ตัวนี้ขวัญตกสวง ตกสวงขวัญหาบเงินหาบทอง ปีกผีเสื้อเขาเต็มวงตาเขาขั้นซ้อนครับพี่น้องป้าดเอิกบักเผาแม่พี่น้องเฮาผุนเบิ้งได้ไหมล่ะพุ่นล่ะ
งามสง่าครับ
พุ่นเอิกบักเผา เลิกนะครับพี่น้องเฮาพุ่นล่ะ อันนี้ขวัญหาบเงินหาบทองเป็นถุงยามตรงกันทั้งสองข้างเลยเด้อพี่น้องเดี๋ยวผมให้พี่น้องเบิ้งทั้งเทิงเด้อ นั่น ตรงกันทั้งสองทางเลยเด้อพี่น้องนั่นเห็นบ่นั่นน่ะ เนี่ยตรงกันเลยนะครับผม
<laughs> ครับ
เออ
ครับอันนี้ก็ ตัวใหญ่ราคา
เบิ้งทั้งไทยพ่อจวงจวงเนี่ยสูงซ้ำกันเนาะพ่อกับแม่นั่นเนาะ
ครับผมครับประมาณยี่สิบห้า
สูงกว่าแม่เบอร์สามจักหน้อยเด้อพี่น้องเด้อ สูงกว่าจักหน้อยนะครับผม
ตัวใหญ่ราคาเบาครับ
เท่าไหร่ครับพ่อ
อ่าสามสิบสามห้าร้อยครับ
สามสิบสาม
ครับสามสิบสามห้าร้อยครับ
สามหมื่นสามห้าร้อยครับพี่น้องเฮา
แม่นครับผมบ่ผิดครับ
สามหมื่นสามพันห้าร้อยฟังบ่ผิดเนาะพ่อเนาะ
เบอร์เบอร์สี่นะครับเด้อ ครับเอาไปเลี้ยงครับ
โอ้ยพี่น้องเฮาสิหาใส่นี่ล่ะพี่น้องเฮายุคนี้
ราคาสุดๆแล้วครับ
มันก็อยู่นี่ล่ะพี่น้องเฮานี่ควายเดี๋ยวโอ้ยพ่อจวงไว้จังซั่นล่ะพ่อพุ่นล่ะงามให้พุ่นพี่น้องเฮาพุ่นผมไปเบิ่งชัดๆเลย
ครับ
นี่ผมเหยาขึ้นปกเลยเด้อทานี่ครับผมเนี่ย สวยงามเลยพี่น้องเฮาสามสิบสามห้าร้อยเนาะพ่อเนาะ
ครับผมครับสามสิบสาม
เบอร์สี่เนาะพ่อ
ครับเบอร์สี่ครับ
เอา
เบอร์สี่เด้อครับ
โอเคครับผมพุ่นล่ะงามเด้อพี่น้องเด้อพุ่นล่ะ โอ้เป็นเส้นเป็นเส้นเลยนะครับ <laughs> สุดยอดเลย อันนี้มันคือแม่เบอร์หนึ่งแท้พ่อ
ครับผม
มีหยังในท้องบ่นี่
อ่า
สงสัยซื่อๆเด้อพี่น้อง
ก็ ยังบ่มีครับเพราะว่ามือ
บ่มีเนาะ
ครับมีอาการเป็นสัดแล้วครับขึ้นโค้มแล้ว
โอ้มีอาการแล้ว
ครับขึ้นโค้มกันแล้วนี่ครับ
โอ้มือนี่เลยเนาะ
ครับ ครับเบอร์ห้าเบอร์หกครับ
มือนี่ขึ้นโค้มกันเลยเนาะมือนี่
ขึ้นโค้มกันแล้วครับเบอร์ห้าเบอร์หกครับ
ขวัญตกสวงพอดีเลยครับพี่น้องขวัญตกสวงพอดีมีกำไรเก่าด้านหลังกำไรหาด้านหน้า
อ่า แต่ว่า ก่อนครับเบิ่งจิ๋มครับจิ๋มบวมแล้วครับ
อ๋อเนาะพ่อโอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่น้องเฮาเนี่ย
จิ๋มบวมแล้วครับ มีอาการเป็นสัดแล้วตัวนี้ครับ
โอ้ยขันมันมีตัวเถือกนี่ใส่กันแล้วเด้พ่อนี่
ครับ
นี่พี่น้องเฮาขึ้นโค้มตัวใดล่ะพ่อ
ครับนี่ครับขึ้นโค้มตัวเมียครับแมนแมนครับขึ้นโค้มแล้วครั้บ
ขึ้นโค้มหมู่แถวนี่เนาะ โอ ขึ้นโค้มเลยพี่น้องเด้อ
นี่เบอร์ห้าเบอร์หกนี่แหละครับที่เป็นสัตว์มีอาการเป็นสัตว์ครับ
อ๋อเป็นสัตว์มือนี้เลยเนาะ
ครับ
ตัวนี้มีขวัญตกสวงพอดีเลยครับพี่น้องเฮาเนี่ยนี่คืออาการควายขึ้นเป็นสัตว์เด้อพี่น้องเฮาเนี่ย
มีอาการเป็นสัตว์แล้ว
เนี่ย
จิ๋ม
ยังพันได้ลงเด้อนี่
ครับจิ๋มที่บวมอยู่ครับ
นี่ ไปเขาแก้วทั้งสองข้างครับพี่น้องเฮา
ครับนาโนกดีครับ
ไปเขาแก้วทั้งสองข้าง หัวโหนกเด้อพี่น้องเด้อขวัญสองทางสองดอกนะพี่น้องเฮาเป็นสาวแล้วเต็ดสาวนี่ขวัญขวัญในตกสวงทั้งสองข้างเลยพี่น้องเฮาเท่าไหร่ครับพ่อ
ก็ว่าไว้อยู่สามสิบสามห้าร้อยครับราคาเบาแล้วครับ
สามหมื่นสามพันห้าร้อยครับพี่น้อง
ราคาโปรโมชั่นราคาพิเศษเด้อครับ
โอ้เนาะ
เบอร์สะเบอร์ห้าครับเบอร์ห้า
เบอร์ห้า
เบอร์ห้าครับ
นี่เบอร์หกนี่ก็ขึ้นอีกเป็นว่ามือนี่
ครับ เบอร์หกก็ขึ้นดีครับ
นั่นเห็นว่าพี่น้องนี่นี่นี่ควายห้นเห็นว่า
สองตัวครับ
ควายติดสัตว์นี่พี่น้อง มา
ว่าเป็นครับ
อันนี้ก็กำไรเก้าหนาหลังให้กันแต่ว่าอันนี้สิลงแล้วครับพี่น้อง
อันนี้เป็นครับจิ้มกระบวมมือกันครับบอกก่อนครับ
เดี๋ยวเบิ่งก่อนพี่น้อง
จิ้มบวมครับมีอาการ
โอ้ ย ควายขึ้นพี่น้องเฮานี่ล่ะควายขึ้น
ราคาพิเศษครับ
ขวัญตกสวงอันนี้ขวัญหาบเงินหาบทองขวัญหาบแอกสองดอกมาลูกมา
อ่า
โอ้ยตาเพชรบูไดมอนด์ครับพี่น้องเฮา
คนครับ
น่ะเห็นว่าควายขึ้นพี่น้องเฮาเห็นว่านี่
ครับ อ่า
หุ่นยังบ่ทันได้ลงแต่ว่าแม่นี่ลงแล้ว แม่นี่ลงแล้วแต่ว่าปีกผีเสื้อเขาเต็มวงตากำไรเก่าหน้าหลังนะครับพี่น้องเฮาเนี่ย
ว่า
เบิ่งคนเขา ขวัญสองทางสองดอกเอี้ยวเป็นหางหง ขมวดเป็นนกยุงลำแพนผมมักขวัญหาบแอกครับพี่น้องนี่
ครับเอาไปก็
สองดอก
ครับทับได้เลยครับ
เอาไปคู่กันพี่น้องเฮายี่สิบมือทับได้เลย
ครับ ครับ
นะครับผมแต่ว่าอันนี้ลงแล้วแต่ว่าตัวนั้นยังเพิ่นได้ลงเด้อ
ใครเลี้ยงไปก็ ครั้งแรกก็ยังบ่ทับครั้งที่สองก็
ครับ
ยังทับก็ได้
ตัวนี้ลงแล้วแต่ว่าตัวนั้นบ่ทันได้ลงนั่นเห็นว่าพี่น้องเฮานั่นเห็นว่านั่น
เบอร์หกครับ
บ่ทันได้ลงเบอร์หกเท่าใดพ่อ
ก็สามสิบสามห้าร้อยครับราคาเบาๆแล้วครับ
<laughs> โอ้ยสามหมื่นสามพันห้าร้อยครับพี่น้องเฮา
ราคาพิเศษ ตัวใหญ่ครับแต่ราคาเบาครับ
สิไปหาเอาใส่ละ <laughs> นี่ขึ้นแล้วนี่เห็นว่านี่ เฮ้ยพี่น้องเฮาสุดยอดเลยโอ้เนาะนั่นนั่นนั่นเห็นว่าพ่อนั่นล่ะ
ราคาให้ ครับ
นั่นเห็นว่านั่นนี่นี่พี่น้องเฮาควายหุ่นควายขึ้นนี่ละเห็นว่านี่ นี่เบิ่งเลยนะครับผม
ราคาให้พี่น้องเขาไปเลี้ยงครับ
หางเงื้องแท้เลยแต่ว่าอันนี้ลงแล้ว
ครับ
เจ็ดครับพี่น้องเฮา
ชัดดีป่ะครับเบาขวัญ
อันนี้คือสิบ่ทันได้ขึ้นน้ำเขาดอกเนาะ <laughs> เออ
ชัดดีครับประมาณ ปีครึ่งครับ
อันนี้บ่ทันได้ขึ้นเนาะแต่อันนี้ก็กำไรเก่าหน้าหลังคือกันเด้พี่น้องเฮา กำไรเก่าหน้าหลังมีขวัญหาบแอก คือกันนะครับผมขวัญหาบแอกขวัญหาบเงินไอขวัญตกสวงหนึ่งสองนะครับพี่น้องเฮา โอ้ยบูไดมอนด์คือกันเด้พี่น้องตานี่เห็นบ่นี่ ตาเพชรบูไดมอนด์ขวัญสองทางอันนี้เขากลางดีดีครับพี่น้องเฮาเขากลางวงพระจันทร์ขั้นธนูมี
ครับ
หูฟ้อนอุดรธานีครับ
ครับ
กำไรเก่าหน้าหลังครับพี่น้องเฮาเนี่ย ส่วนสูงก็อยู่ประมาณไข่เป็ดไข่ไก่น้ำกันเนาะพ่อเนาะ
ครับ ประมาณร้อยยี่ครับ
ร้อยยี่ครับพี่น้องเฮา
ร้อยครับประมาณร้อยยี่
เบอร์ใดพ่อ
ครับเป็นเบอร์เจ็ดนะครับเด้อครับเบอร์เจ็ด
เบอร์เจ็ด เท่าใดอะครับ
ครับ เบอร์เจ็ดนี่ก็สามสิบสองห้าร้อยครับ
สามสิบสอง
ครับ
ลงแล้วครับพี่น้อง
สามสิบสองครับ
ว้าย มันคือโพดโพดเลย ตัวนี้เขาขั้นสั่งโอ้เขาขั้นสั่งเขาวงพระจันทร์ครับพี่น้องเฮาเขากลางเด้อพี่น้องนี่มีขวัญหาแบกแล้วก็จอมพญานางเงินนางทองดอกหนึ่งครับ
สามสิบสอง
ทองมันคืออ่องป่องดีแท้พ่อ
อิ่มครับ
เอี่ยมเนาะ
สมบูรณ์สมบูรณ์ครับ
โอ้เบอร์เจ็ดครับพี่น้องเฮาแต่ว่าเน้นเบิ่งเน้นชมตัวจริงอยู่ฟาร์มเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
สิชั่วกว่าเด้อพี่น้องเด้อ
ครับท่านใดอยู่ใกล้ก็มาเบิ่งได้ครับท่านใดอยู่ไกลก็สั่งได้ครับ
แม่นครับคันแม่นว่ามาเบิ่งอยู่ฟาร์มได้ก็ก็สิดีมากๆนะพี่น้องเฮาเพราะว่า
ครับหลายๆคนครับเขามาเบิ่ง
เบิ่งในคลิปผมก็สิได้เบิ่งประมาณนี้ล่ะนะครับพี่น้องเฮาตัวละนาทีสองนาที
แต่ คนที่เคยซื้อไปครับหรือสั่งสั่งมากก็บ่บ่บ่ผิดหวังนะครับเด้อครับ
ครับผมเพราะว่า
ทาง ครับ
คันที่ไทยดนก็นั่นก็บ่ได้นะครับพี่น้องมันหลายโตนะครับ
ครับ ครับมื้อนี้ก็มีอยู่สิบสามตัวครับ
เบอร์แปดเนาะพ่อเนาะนี่เบอร์แปดนี่ก็มีขวัญหาบเงินหาบทองแล้วขวัญหาบแอกดอกหนึ่ง
ครับเบอร์แปดครับ นาโนก
นะครับพี่น้องเฮา
หมอท่องบ่มาก่อน
เอาครับพ่อเบิ่งเบิ่งก่อน
อ่าอ่าอ่าครับ
นี่ขวัญหัวหมอทองครับ
เอาหัวหมอท่อง
แล้วก็
อ่ะ
ขวัญสองทางสองดอกเอี่ยวเป็นหางหง กำไรเก่าหน้าหลังมาคือกันครับพี่น้องเฮาเป็นควายสายพัฒนาแต่ว่ามันมีอัตลักษณ์มาเต็มแหมพี่น้อง
ครับสายพัฒนาครับ
เอาพ่อมันคือบวมมันสิขึ้นอีก <laughs> คือควายในเพจผมทุกตัวมีคุณค่าหมดนะพี่น้อง
อ่าครับ แน่ใจครับ
พี่น้องบางคนก็ว่าผมว่างามก็งามบ่งามคือบ่งามก็คือพี่น้องเบิ่งให้พี่น้องพิจารณานะครับผม บ่ต้องเชื่อผมนะครับ
ครับเอาไปเลี้ยงครับเอาไปบำรุง
ควายอยู่ในเพจผมอยู่ในคลิปผมแต่เงินอยู่ในกระเป๋าพี่กระเป๋าน้องเพราะนั้น พิจารณาเอานะพี่น้องอย่าให้คนแปลกหน้ายังเบ้ากว่าหักมาตัวได้เด้อพี่น้องเด้อ ผมเนี่ย เห็นคุณค่าเพิ่นหมดนะครับผมนี่มีขวัญทัดดอกไม้ นะครับผม นิดเดียวนะครับผม เบอร์แปด
ครับเบอร์แปด
อายุก็อายุประมาณปีเนาะพ่อเนาะ
ปีครับปี
เอาเท่าไหร่พ่อเบอร์แปดนี่
เบอร์แปดนี่ก็ว่าไว้อยู่ยี่สิบแปดห้าร้อยครับ
โอ้ยพี่น้องเฮายี่สิบแปดห้าร้อยเด้อบัดลงแล้วเด้อว่าหัน
ครับผม
อันไรมาว่าหันสามสิบกว่าอันนี้เหลือยี่สิบกว่าเด้อพี่น้องเด้อนี่
ยี่สิบแปดครับประมาณครับเอาไปเลี้ยงครับ
ยี่สิบแปดห้าร้อยคุยกันดีๆเหลือยี่สิบห้าเด้อพี่น้อง
ครับผม
<laughs> บัดนี้มันถามว่ายี่สิบแปดนี่ส่งฟรีบ่พ่อ
ยี่สิบแปด ก็ ต้องถามระยะทางก่อนครับ
เอาเอาสิไปยี่สิบแปดห้าร้อยนี่บ่เกินร้อยโลนี่ไหวบ่
ครับอ่าไว้ไว้ครับบ่เกินร้อยโล
เอาไหวเนาะเอาเอาเอาโอเคโอเคเด้อพี่น้องเด้อ
ครับประมาณประมาณเนาะ
ควายทุกตัวนี่บ่ต่อเราก็บ่เกินร้อยโล
หลายคนก็เป็นสองร้อยกิโลก็มีกะอันนั้นก็หนักไปยังน้อยครับน้ำมันก็แพงครับ
ฟรีครับ โอ้หนักอยู่พี่น้องเฮาคันเกินร้อยโลคือยังเบากว่านี่ล่ะคันเกินร้อยผมก็บ่อยาก ไปให้คือกันเด้อพี่น้องเด้อ
อ่ะ
แต่ว่าคันบ่ถึงร้อยผมพ่อไปผมก็ไปอยู่นะครับผม
ประมาณร้อยโลนี่ก็ ขอแต่ค่าน้ำมันเท่านั้นครับค่าขนส่งค่ารถก็
ครับผม อันนี้เบอร์เก้าเนาะพ่อ
นี่ก็บ่มีครับเบอร์เก้าครับ
นี่ก็มีขวัญหาบเงินหาบทองขวัญหาบแอกสองดอก ตาบูไดมอนด์คือกันครับพี่น้องเอาเด้อนี่เห็นบ่เสน่ห์ควายไทยมันอยู่ตรงนี้เด้อพี่น้อง
สายพันธุ์ดีครับ เป็นสายพันธุ์ไทยพันธุ์กรมปศุสัตว์
ถ้าพี่น้องสิเบิ่งว่าอ้วนพี่สูง เฮาหาได้ตามฟาร์มใหญ่ครับพี่น้องแต่ว่า บางครั้งควาย อยู่น้ำเพิ่นอีกแบบหนึ่งอยู่น้ำเฮาไปอีกแบบหนึ่งมันอยู่ที่เฮาเด้อพี่น้องเด้อ
ครับก็หลายๆคนที่ซื้อไปแล้วก็ หลายท่านครับอ่ามีค่ามีราคาหลายตัวอยู่ครับ
อ๋อมันขึ้นไปเนาะพ่อเนาะ
อ่า ไปราคาครับ
ตัวนี้ก็กำไรเก้าหน้าหลังพี่น้องไปเบิ่งควายอยู่วัดป่าโนนนิเวศเด้อจากควายบ้านๆธรรมดาธรรมดานี่ไปอยู่กับหลวงพ่อนี่ มันเปลี่ยนไปคนละอย่างเลยนะครับ
ครับ
แถมส่งลูกออกมาแต่ละโตนี่มหัศจรรย์พี่น้องเฮาเพราะนั้นมันอยู่ที่เฮาเด้อ
ครับ
เบอร์เก้านี่เอาเท่าไหร่พ่อ
เบอร์เก้านี่ก็อยู่สามสิบสองห้าร้อยครับ
นั่นสามสิบสองครับพี่น้องเฮา
สามสิบสองห้าร้อยเด้อครับเบอร์เก้าครับ
สามสิบสองเด้อ
ครับ
สิบครับพี่น้องบ้าน เบาซ้ำใดพ่อ
เบาตัวนี้ก็เบาเบาลงมาครับ
เอาพ่อจูงอ้อมเลยครับ
อ่ะ
จูงอ้อมให้เบิ้งสวดส่ง
ตัวนี้ครับ
ควายบ้านสายพัฒนาครับพี่น้องแต่ว่าอัตลักษณ์ควายไทยเข่าเต็ม กำไรเก่าหน้าหลังตาแต้มแก้มจำข้อสามอ่องป่องข้อเขา
เบา
ถุงเท่าซี เข่ามดครับพี่น้องผมบรรยายไปมดทุกโตแล้วล่ะนะครับผม
ครับ <laughs>
อ่านี่
สวยสง่าครับสมบูรณ์
นี่เห็นว่าพี่น้องนี่
ครับสมบูรณ์ตัวนี้ครับ
เห็นว่านี่ตัวนี้เออเบื้องบันไทยนี่ ตัวนี้เท่าไหร่พ่อ
อ่าราคาพิเศษอีกก็อยู่ยี่สิบแปดห้าร้อยครับ
ยี่สิบแปดห้าร้อยสองหมื่นแปดพันห้าร้อยครับพี่น้อง
ครับยี่สิบแปด แมนครับผมครับ
พี่น้องบางคนก็บ่เข้าใจยี่สิบแปดสามสิบแปดห้าสิบแปดคือหยังครับ ยี่สิบแปดก็คือสองหมื่นแปดครับ
ครับสองหมื่นแปดครับ
แต่ว่าคันเพิ่นว่าเจ็ดสิบ
อ่าหางโนกีครับตัวนี้ครับ
ลังเทียคันควายซ้ำนี่เพิ่นว่าเจ็ดสิบนั่นคือเจ็ดพันเด้อพี่น้องเด้อ เฮาต้องเบิ่งลักษณะควายเฮาแต่ว่าพวงคนควายงามเพิ่นว่าเสาะยี่สิบจังซี่สองแสนแต่ว่าสิให้เข้าใจกันจริงคือ ถ้ายี่สิบแปดก็คือสองหมื่นแปดถ้าสองร้อยแปดสิบคือสองแสนแปดครับ
แปดครับ
เบอร์สิบเนาะพ่อเนาะ
ครับเบอร์สิบครับ
นั่นเห็นว่าพี่น้องเนี่ยสวยเด้อพี่น้องเด้อ
สวยดีครับ
อัตลักษณ์ควายไทยเข้ามาหมดนะครับพี่น้องเฮา มันอยู่ที่เฮาเด้อพี่น้องเด้อมาพ่ออันนี้เบอร์สิบเอ็ด
ครับสูงใหญ่ครับ ครับเบอร์สิบเอ็ดต่อมาครับ
เบอร์สิบเอ็ดมาทองอ่องป่องดีเด้อ
ตามลงมาแล้วครับตามลงเรื่อยๆ
เบอร์สิบเอ็ดมาทองอ่องป่องดีเลยครับ
ครับ นี่ครับอ่าอ่างใหญ่ครับ
เออ
เห็นว่าอ่างใหญ่
อ้างดีนะครับพี่น้องเฮานี่เอาไป
รอการเจริญเติบโต
ครับผมนี่เอาไป ฝึกนี่สวัสดีอยู่น้ำร้านกาแฟนะพี่น้องเฮานี่ตาแป๋วนกเป็ดน้ำดีคือหยังนี่
ครับ หู้ครับ หู้ตัวนี้ก็หู้ครับ
ครับผม
เชื่องครับ
มาอีหล่ามา
เชื่องครับเชื่อง
ฮัลโหลมานั่นเห็นว่าพี่น้องเฮารวบรวยรวยอยู่นี่
เชื่อง ท้ายสวยครับตัวนี้ก็ท้ายดีครับแน่นเปี้ย
ครับผม แน่นเปี้ยนะครับผมเนี่ยพี่น้อง เท่าไหร่ละพ่อเบอร์สิบเอ็ด
อ่ายี่สิบห้าห้าร้อยครับสองหมื่น
ยี่สิบห้าห้าร้อย
ครับ
สองหมื่นห้าเด้อพี่น้องเด้อ
ครับสองหมื่นห้าร้อยครับ
สองหมื่นห้าพันห้าร้อยราคานี่บ่ต่อร้อยกิโลส่งฟรีครับ
แตกต่างอยู่ครับกับราคาอื่นๆครับ
ครับผม ครับผม
ที่อื่นๆก็พี่น้องเขาก็มาเบิ่งเอา
อันสาวน้อยมหัศจรรย์นี่แม่งไดสวัสดีมาตั้งแต่พุ่นน่ะเห็นบ่นี่พี่น้องเฮานี่
ตัวนี้ก็คนไทย
รูปรวยรวยอยู่นี่เห็นบ่พี่น้องเฮาตาแป๋ว
หู้ครับ ตัวนี้หู้ หู้เดี๋ยวบ้าวก่อนครับตัวนี้หู้อีหลีเนี่ย
หูโอ้ยเนาะ
ครับ ซื้อตัวนี้เป็น นั่นเชื่องดี
ครับผมเท่าใดพ่อจักปีแล้ว
อ่าวางมือ อ่า ตัวนี้ครับประมาณอยู่ บ่ถึงปีครับบ่ถึงปี
หกเดือนได้บ่
ครับบ่ครับผมประมาณอยู่หก
โอ้ย
เจ็ดเดือนประมาณ
คันผมบ่ติดว่าผมทำงานนะผมเอาแล้วเด้อพี่น้องเด้ออีนางนี่
หู้ครับ
มันโหนะครับผม
หู้
ผมจะเอาไปกินยาอ่อนนอนใส่อยู่ในฟาร์มผมผมสิบ่ให้ทับก็ได้คันพี่น้อง
ครับเห็นเจ้าของนี่ย่างเขามาหาเลยครับ
ว่าเนี่ย ครับผมเนี่ยเห็นบ่เนี่ยนะครับผมพุ่นตาแป๋วนกเป็ดน้ำครับพี่น้องเฮา
คนดีตัวนี้ครับ ครับ
เขาก็งามเด้อพี่น้องเด้อพุ่นล่ะงาม
ต้นนี่ ต้น
เท่าไหร่ครับพ่อ
เสียงอ่าตัวนี้ก็อยู่ยี่สิบสองครับ
ยี่สิบสอง
ครับอ่าสองหมื่นสองครับตัวนี้ยาวครับยาวครับ
สองหมื่นสองครับพี่น้องเฮา สองหมื่นสองเดี๋ยวผมเบิ้งทางพี่พ่อ
ครับ
เนี่ยสองหมื่นสองเด้อพี่น้องเด้อเบอร์สิบสองเนี่ย งามนะครับพี่น้องเฮาเอาไปกินยาอ่อนนอนน้ำใส อยู่ร้านกาแฟครับพี่น้อง
อันนี้ก็ปล่อยปล่อยเชือกแล้วยังบ่หนี <laughs> อ่ะ
ไปเขาแก้วเด้นี่ นี่ไปเขาแก้วนี่เห็นบ่นี่ครับพี่น้องเฮานี่เนี่ยเหลี่ยมๆนี่
เออ ครับ
พุ่นจับรวบรวยๆอยู่
ครับปล่อยเชือกแล้วก็ยังบ่ไปครับ
โอ้ฝึกสวัสดีได้เด้พ่อนี่
ครับได้ได้ครับพุ่นครับ
สวัสดีเด้อลูกเฮ็ดได้บ่
ครับเออเอา
ข้ออ่องเอิกบักพร้าวผูกบัว
เอานั่นบ่ <laughs> เออเอาไว้ครับต้องฝึกจักหน่อยครับฮู้อีหลีครับตัวเนี้ยครับ
เฮ็ดบ่เป็นมันต้องฝึกเด้อพี่น้องเฮา ต้องฝึกครับต้องฝึกต้องฝึกหูแห้งครับ
อ่ายอมรับครับ
ครับผมพุ่นล่ะ
อันที่
เบิ่งผมจับก็รวบรวยๆอยู่พุ่นน่ะ
ก็ยังเสียดายอยู่ครับตัวนี้ <laughs> เออยังเสียดายอยู่ครับตัวนี้
โอ้ยงามตาหักให้ลูกเอ้ย
เออฮู้อีหลีครับยี่สิบสองครับ
ยี่สิบสองเนาะพ่อเนาะ เอาโอเคนี่เด้พ่อ เบอร์สิบสามนี่เด้นี่
อ่าเบอร์สิบสามครับเบอร์สุด
มันขึ้นดิมันคือห้นเด้
เอ่อเบอร์สุดท้องน้องสุดท้ายครับเขาเขาสนเข้าไม้ครับ
อ๋อสนเข้าไหม
เขาสนเข้าไม้ครับ
ครับผมเลยพี่น้องเฮา อันนั้นยี่สิบสองอันนี้เท่าไหร่พ่อเนี่ย
อันนี้ก็อยู่ ยี่สิบเอ็ดครับ
อ๋อยี่สิบเอ็ด
ครับผมอันนี้รอการเจริญเติบโตครับ
เห็นว่าพี่น้องเฮา เอาเอาไปน้ำกันเด้อก็เบอร์สิบสองพี่น้องเฮางามให้นะครับผม
ราคาพิเศษพิเศษครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องเอาทุนหน่อยเด้อ้
ครับผม โอ นี่เด้อพี่น้องเด้อ
เอ่อผู้ใดทุนหน่อยครับ
คือยุคนี้มันก็จังซี่ล่ะพี่น้องเฮาหา
อ่าครับ ยกหน่อยครับ
จังซี่มันเนี่ยแต่ว่าอยู่ที่เฮาเด้พี่น้อง
เอ่อเลี้ยงไว้บ่โดนครับก็ มีค่ามีราคา
โอ้ผมอยากได้เบอร์สิบสองเด้บาดนี้ หูให้นะครับพี่น้องเฮาเบอร์สิบสองงามเด้อพี่น้อง
ค่ามีราคาครับ
อันนี้เท่าไหร่ก็พ่อ
อ่ายี่สิบเอ็ดครับ
ยี่สิบเอ็ด
ครับ
พี่น้องเฮาเบอร์สิบสามเด้อ
ครับ
แต่ว่าสนเข้าไหมเนาะพ่อเนาะ
สาม สนเข้าไหมครับ
โอ้สุดยอดสุดยอดครับ นี่แหละพี่น้องเฮา
ร้อยแล้ว
ในยุคนี้นะเพราะว่า เฮาสิหาแบบสามหมื่นกว่า สองหมื่นกว่าแล้วเฮาสิไปเอาแบบ ที่มันฉีกออกไปจังซี่มันก็ยากเนาะพ่อเนาะ
ครับผมครับยี่สิบสามครับ
มันมันหายากนะครับพี่น้องเฮา แล้วพี่น้องอย่าลืมเด้อว่าซื้องัวซื้อควายนี่ซื้อเงินสดเด้อบ่ได้ซื้อเงินเซ็นคือจัง รถมอเตอร์ไซค์นะครับพี่น้องเฮาเพราะนั้นก็ คิดดีๆนะครับผมแล้วก็มีหยังก็โทรมาหาเจ้าของเพิ่นเด้อพี่น้อง
ครับ
คันโทรมาหาผมผมว่างามหมดครับ แต่ว่าพ่อผมว่างามหมดแล้วสิว่าผมตั๋วอีกนะครับเพราะนั้นพี่น้องพิจารณาเด้อ จังมื้อนี้ของพ่อผู้ใหญ่นี่ก็ผมก็เพิ่งลงไปว่าง สองสามมื้อวังหันนะครับผมนี่ก็มาอีกแล้วนะครับเพราะนั้นกับพี่น้องกับพี่น้องพิจารณาเอานะครับพี่น้องเฮา
ครับ
แต่มื้อนี้มันค่ำแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับครับครับ
ก็เอาซ้ำนี่ล่ะพี่น้องมื้อหน้าโอกาสหน้าจังมาว่ากันไหมครับพี่น้อง กับข้อควายพ่อผู้ใหญ่สุวิทย์นะครับพิกัดอยู่ไสก็พ่อ
อ่า
พิกัดอยู่ไสก็
รับ สำหรับอ่าพิกัดที่ตั้งฟาร์มเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับอยู่ที่ อ่าบ้านโคกรามครับตำบลสวัสดีอำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นครับ
เบอร์โทร
อ่าสำหรับเบอร์โทรนะครับเด้อครับศูนย์แปดหก สองสามสาม สี่แปดแปดหนึ่งและ ศูนย์ เก้าสามห้าหกห้าหกสี่สามสามครับ
เอาโอเคพี่น้องเฮา
ก็สามารถติดต่อได้ครับ
ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเนาะพ่อเนาะ
ครับ ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับครับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณคุณกรณ์อีกครับครั้งหนึ่งครับ
เอา ครับผม
ที่แปดนะครับแปดธันวาเนาะครับแปดธันวาคมอ่าปีสองห้าหกห้าด้วยครับอ่าถ้าท่านใดนะครับ
แปด ครับผม
สนใจก็ติดต่อมาได้ครับ
ครับผม
ตามสะดวกนะครับ
ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเนาะพ่อ
นะครับผมครับสำหรับมื้อนี้ครับ ขอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ